สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ Inkman สาขาอุบลราชธานีจะได้มาทำการเปลี่ยนหัวพิมพ์ให้กับลูกค้าทุกท่านได้ดูกันนะครับ เปลี่ยนกันแบบง่ายๆ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหัวพิมพ์ 810 ก็คือตลับดำนะครับ เปลี่ยนใส่ ไอ้ปรินเตอร์รุ่น Canon Pixma รุ่น MP237 ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ ก็คือลูกค้าเอามาซ่อมนะครับ แนวเราได้ test การ test ออกมาดูก่อนนะครับ ก็คือหัวพิมพ์ตัวนี้ตัวดำตัวนี้เป็นเส้นๆก็คือหมายความว่าหัวพิมพ์เสียนะครับ เราจะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปในตัวเครื่องให้กับลูกค้ากันนะครับ งั้นเรามาดูในการทำในการสาธิตการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือเราจะเริ่มเอาหัวพิมพ์ตัวที่อยู่ในตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือหัวพิมพ์สีดำตัวนี้นะครับ ถอดออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปให้กับลูกค้านะครับ ขั้นตอนที่2เราจะเอาหัวพิมพ์ตัวใหม่ตัวที่อยู่ในแกะกล่องใหม่ให้กับลูกค้านะครับ เอาใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ แล้วก็ ทำการดูดหัว ทำการดูดเอาน้ำหมึกใน ink tank ออกมาใส่หัวพิมพ์นะครับ ทำกันแบบง่ายๆนะครับ และหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาลงนะครับ แล้วก็จะมีการ test ให้กับลูกค้าได้ดูกันนะครับว่า หัวพิมพ์ตัวที่เราเปลี่ยนเข้าไป จะออกมายังไงนะครับ ก็คือเปลี่ยนแล้วก็ต้องดีแน่นอนละครับ และหลังจากนั้นก็ได้ทำการ test ออกมานะครับกำลัง test ออกมานะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับ ในการ test ออกมาครั้งนี้ก็ ถือว่า อันนี้ test ออกมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือเส้นสีดำปกตินะครับ ก่อน test ก็คือเส้นเป็นขาดขาด และหลัง test ก็ เส้นปกติครับ ก็หมายความว่าใช้งานได้ตามปกติ ครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ